สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขทุกคนครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ 27วันพุธที่ 27 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564นะพี่น้อง ขณะนี้ น้องนางแดนเซอร์ก็เข้ามานะครับพี่น้องเข้ามาหลายเติบแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะทยอยมาอีกวันนี้จะเป็นการซ้อมครับ ซ้อมเพื่อที่จะแสดงงานวันพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศข้างหลังแต่ว่า ข้างบนกับบอส โจกับทีมงานบริหารเพื่อกำลังประชุมหมอลำอยู่ครับ
ท่าติดไม่ต้องออกแขนออกขา ไฟกันเขาโชว์แขนโชว์ขา บ่มีไล่ตะวันเอาแบบโชว์
น่ะ ไบเออร์
กำลังชวนท่าเต้นค่ะ
เหรอไม่ได้กลับบ้านเหรอไบเออร์นะ
น้องเอิร์กกลับอาทิตย์เดียวค่ะ แล้วก็กลับมาใหม่
โอ
คิดถึง้บ้านแพงมาก
เออ เห็นเขาบอกว่าน้องปุ๊กลุกเอ้ยน้องไบเออร์ทำอะไรนะที่ว่า
ทำหัวใจ
เขาว่าลงฮะ
ทำหัวไทยเครื่องประดับ
ไม่ใช่
ทำ
ที่ว่าลงในโทรศัพท์นะที่ว่า เขาว่าดูดีดูดีแต่ว่าลุงตู่ยังไม่ได้เข้าไปดูไม่รู้ว่าเข้าไปดูยังไงอะนะ
อย่างดูดี
TikTok หรือเปล่าหรืออะไร
บอค่ะบอมี TikTok
ว่าเขาก็ว่าน้องนางไอ้หลายคนพากันถ่ายรูปถ่ายนี่ลงอะนะ
อ๋อ น่าจะเป็นท่ายแบบเมื่อวานนี่ผู้ใส่สินไปตลาดเมื่อวานนี่
บ่เออเขาบอกว่าตลกดูดีเขาบอก
แต่งหน้าทำผมใส่สิน
เออ
หวานๆไปตลาดเมื่อวานหวาน
น้องต่อล่ะ ทำไมโกนผมหัวโล้นอย่างนี้ล่ะ
พอดีว่าไปดัดผมมาผมฟู
ฮะ หัวฟูโอ
ก็เลยไปตัดผมอ้อกให้มันเป็นออกมาใหม่ให้มันเรียบเหมือนเดิม
เออ ไปเที่ยวไหนปิดปิดปิดเมื่อกี้ดิ
กลับบ้าน
กลับบ้านอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
อยู่บ้าน
อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ศรีสะเก
โอ้เป็นไงทางนู้นโควิดเป็นไงบ้าง
ษ โควิดก็ไม่มีใครเป็นนะ
พื้นที่สีเขียว
พื้นที่ปลอดภัย
เออปลอดภัยปลอดภัยโอเคโอเค นี่อันนี้พากันนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
รอซ้อมเต้น
โอ้ให้
ตอนนี้บอสประชุมอยู่
อ่า
บอสประชุมหมอลำ
อ่าอ่า โอ้รู้สึกว่ากำลังห้าวหันพี่น้องนาน
นานแล้วไม่ได้เต้นกับ
นานแล้วไม่ได้เต้นกำลังฝึกท่าซ้อมท่าเต้นอยู่
ถามจอดใจเกินร้อย
เออ มีแต่คนสวยๆงามๆครับ แดนเซอร์มาทีนี้ ประมาณมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยของแดนเซอร์ประมาณ
แดนเซอร์ก็เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่
ไม่สมมติว่า
ก็ได้ประมาณ70%อยู่ค่ะ
70%ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่เห็นครูเออะ
ครูเอน่าจะมาสิ้นเดือนค่ะ น่าจะวันที่ 1ไปเสร็จไหมค่ะ เพราะว่าแล้วก็ว่าท่านได้มา
โอ้ งานเราเนี่ยงานเราที่แน่เนี่ยวันที่ไหนมีอีกนี่
หนูก็บ่แน่ใจคือกันว่าจะเล่นได้บ่วันที่
อ่า
5นี่งานใกล้ๆนี่
วันที่ 5นี่ใช่ไหม
จ้าแม่นบ่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันลุงก็ไม่รู้
ก็บ่ค่อยเห็นคิวงานคือกันว่า
เพราะว่าเห็นแต่น้องๆแดนเซอร์เขาจะมีรายกลุ่มมีอะไรกลุ่มมาเพื่อเขาลง
แม่น แต่ก็ถึงยกเลิกไปหลายอยู่
บ่แต่ที่แน่ๆวันที่5ก็มีอยู่ใช่ไหม
แมนค่ะ
แล้ว
50 50อยู่วันที่5ก็ได้ค่ะพี่น้อง
อ๋อ อ่าอยู่ไหนอยู่ไหน
วันที่5อยู่ใส่นะต่อ
ศรีสะเกษค่ะ
โอ้คร่าวๆถ้าเขาไม่ยกเลิกใช่ไหม
ไม่ ศรีสะเกษดูเล่นมีคณะศรีสะเกษเนาะ
อ่า
เขาปลดแล้วนะ
ฮะ
ศรีสะเกษเขาปลดแล้ว
คิวงานวงอื่นศรีสะเกษก็เล่นได้แล้วนะคะ
เหรอ
ใช่ศรีสะเกษ
เออ
เดือนกุมภา
เล่นได้แล้ว
อันนี้น้องอะไรครับนี่
อะไรนะคะ
น้องอะไรนี่
น้องนิต้าค่ะ
โอ้หน้าผากคือสวยนะน้องกีตาร์เนี่ย
หัวล้านค่ะ
<laughs>
โอ๊ยตายละอีดอก
หน้าผากดูดีเลยเหมือนพอได้ดีเลยหน้าผากดูนวกเนี่ย
หัวเฮง
เออโงเฮงดีเลยหน้าผากดีดีเลย
แต่ว่าใจเกินร้อยไปเล่นอยู่ศรีสะเกษสองงาน
ศรีสะเกษใช่
ได้อยู่ใช่ไหม
วันที่
ให้เล่นแล
สระแก้วเดือน้หน้าเนี่ยคิว
ว
อ่า
เดือนหน้า
งานไป10 กว่างานเขาออกกันแล้ว
อ่า
เขาออกมาแล้ว
มี
เออ
วันที่5แล้วก็ต้องได้เล่นได้
ขอนแก่น มีขอนแก่นมีปราจีนมีสระแก้ว
อ่า
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อืม
ขอนแก่นก็มี
อ่า
บึงกาฬ
ใช่
เออเว้ยให้มันเล่นได้เพราะยังไม่มีตังค์ใช้อยู่เลยเนาะ
ถ้าวันที่5เล่นได้วันอื่นก็ต้องได้เล่นได้เหมือนกัน
เออเออเออโอ้ย ขอให้เล่นได้พี่น้องขอให้เล่นได้จะได้เจอกันพี่น้องเออภาวนาให้ได้ให้ได้
ภาวนาให้
โกสุไม่มีเสื้อสีส้ม
โอ้บนเวทีกันคึกคืนขนาดพี่น้องตอนนี้เฮากับเบื้องหลังเวทีไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เบื้องบรรยากาศ
บอกไม่ยาค่ะ
แดงทึก
สวัสดีค่ะ
ทึกไปไหนไม่เห็นเลยทึกนะไปเที่ยวไหนไม่เห็นอยู่
อยู่บ้าน
เป็นคนโกสุมไม่ใช่เหรอ
อยู่บ้านค่ะ
เอาอยู่บ้านไหน
ว่าได้ไปใส่ไหม
อยู่บ้านแพงน่ะ
อยู่ศรีสะเกษ
เอาได้บอกว่าอยู่โกสุม
ในบ้านแม่
อ๋อเออ คึกคืนคึกคืนครับ ตอนนี้กะน้องๆเซอร์กำลังนั่งรอเวลา
โบได้เอินแล้ว
เพื่อที่จะ เสร็จจากหมอลำนี้กะ ขึ้นไปประชุมต่อแล้วก็รอซ้อมเต้นครับตอนนี้กำลังห้าวกำลังหันนะครับแต่ละคนครับ
อันเดียวนี่
เอาน้องอะไรนี่ เอามาจะบอกนึกว่าไปวงอื่นแล้ว
มา
ครับผม
มาจ้า
เอาได้ยินข่าวว่าไปวงอื่นแล้ว
โอ๊ย
คำแตนออกจากสาวน้อยไปวงอื่นแล้วสันนะ
ไปวงใส่ว่าท่านจะมาไปวงใส่
เอา ได้ยินข่าวว่าไปตามหาลุงพลลุงพลอยู่อะไรลุงพลเป็นอะไรนี่เป็นญาติอะไรกับลุงพลลุงพลอยู่
เขาเป็นแฝดกับลุงพล
เออ
อีห่า
เห็นเขาแซวเห็นแซวว่าลุงพลลุงพลอะไร
เขาว่าอั่นข่อยใส่หมวกวอม
อ่า
หมวกวอมคือหมวกอันหมวกโม่งนั่นจ้า
อ่า
ข่อยไปอันไปพอดีไปกรีดยางพอดีไปหยอดโกดสันดอกไปหยอดโกด
อ่า
แล้วบัดเนียนเขาข่อยถ่ายรูปมาเดียว
เดี๋ยวจะไหนปะเนี่ย
บัดนี้เขาเลยว่าอั่นเกิดประเด็นว่าลุงโพสต์บัดนี้
เขาคอมเมนต์มาบอกโอ้
แมน ข่อยก็เลยโพสต์ไป
เออ
ไล่ทั้งสอง
เออโอ้ได้การเนาะ
โอ้บ่คือบ่องได้ดอกลุงพลเนี่ยสิมาแตกสาวปานนี้
คือบ่ คือบ่แต่งหน้าตลกไปกรีดยางเนี่ย
<laughs>
เหรอ คือจะได้หลายกว่า 200 อยู่นะ คืออยู่นะครับแดด
ย่านไทบ้านตื่นค่ะ
อย่าเขาเรียนดีบ่
ค่ะ <laughs> แล่นนำค่ะ
อันนี้กระทายังนี่
ท่าเต้นจ้า
ท่าเต้นบ่ ประชุมแล้วหรือบ่
จ้า
แดนเซอร์น่ะประชุมแล้วแล้ว
โอ้ อันแดนเซอร์บ่ทันได้ประชุมจ้า
แต่ว่าบ่ได้
ไปจัด blocking ซื่อๆ
อ๋อ
เวลามื้ออื่นเพิ่นละแดนเซอร์
อันงานเฮาสิมีวันที่เท่าใด นอกจากวันที่ 5 มีอีกบ่
โอ้ย อันนี้หนูก็บ่ฮู้คือกันได้จ้า
งานเลยจ้ะ
ฮู้แต่ว่าเต้นมื้ออื่นปุ๊บก็สิเมือมื้อฮื้อเลยสิแหม
เมือบ่ บ่ได้อยู่บ่
มาเต้นอันซอยเพิ่นซื่อ
เขาก็ว่าวันที่ 5 สิมีอีกอยู่ซั่นน่ะ
เขามีก็จั่งกลับมาอีก
อ๋อ
เบิ่งสถานการณ์คัน ถ้าเกิดว่าวันที่ 5 ยกเลิกปั๊บแม่นบ่ล่ะ สมมุติว่ามันยกเลิกแม่นบ่ เขาก็บ่สิบ่ได้มา
ที่ 5 อยู่ไสพ่อ
อยู่ศรีสะเกษ เขาว่าเขาอยู่ศรีสะเกษ เอ้า แล้วอันอยู่เลยเป็นจังได๋ อันโควิดโควิดน่ะ
อากาศหนาวจ้า
นั่นแหละ อันโควิดเป็นจังได๋
ฮะ
โรคโควิดมันเป็นจังได๋อยู่เลยน่ะ
อยู่เมืองเลยนะ บ่ มันก็มีนี่ แต่ว่า
มีอยู่บ่
เขาว่ามีเจ็ดคนว่าซั่น
อยู่ไส อยู่อำเภอหรือบ่ โอ้ อยู่อำเภอหรืออยู่จังหวัด
โอ้ย มันอยู่หลายหม่องนะจ้า
บ่ หม่องคำแตนอยู่สิมีบ่
บ่ล่ะจ้า
บ่ อย่าว่าแต่ญาติให้ญาติเลย
มีแต่อยู่สวนยาง
เอาคือ
ไปอยู่สวนยางค่ะ บ่มีค่ะ
เป็นไร ยางหลายบ่ยางนะ
ช่วงนี้บ่ออก
บ่ มันหนาวบ่
ยางบ่ออก มันใบโลนเบิด ช่วงนี้ใบโลน
โอ้ คือคืนดีเนาะ นอนไสล่ะมื้อนี้ นอนไส
นอนกับแม่พวงจ้า
โอ้ เสียใจเด้อ พากันไปนอนนำแม่พวงเนาะ
แม่น เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านพักแล้ว ย้ายไปอยู่หั้นแล้ว
บ่ได้มาอยู่บ้านหลังใหม่นี่บ่
บ่จ้า
ผู้ใดสิมาได้มาอยู่หลังใหม่นี่
โอ้ย บ่ อันบ่ได้ยากหรอกจ้า สิมาอยู่ใหม่นั่นน่ะ หนูอายอยู่
เอา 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 เอา
จ้า
โอเค โอเค โอเค
มื้ออื่นมาให้กำลังใจได้เด้อ
ครับ มาแล้วมาขายของน่ะ ไปอุดหนุนลุงตู่ในลูกชิ้นน่ะ ลูกชิ้นน้ำน่ะ ไปฟังพุ่นเด้อ
จ้า จ้า
โอเค โอเค
โอเคค่ะ
ครับผม ครับผม ซาร่า รับแล้วซาร่า พอเบิ่งบรรยากาศจังหน่อย โอ้ มาหลายเลยนะครับพี่น้อง หลายหลายหลาย ถือว่าหลายเลย 70% ก็บ่แม่นหน่อยนะ หลายนะครับ 70% แล้ว คุณนายก๊อฟ มารู้สึกคือบึกบึนแต่บัดนี้ แต่ก่อนคือหุ่นดีอยู่ อยู่วงสาวน้อยแต่ก่อนคือหุ่นดี บัดนี้คือบึกบึนแต่บัดนี้
บัดหนูจ่อยลงบ่
ไปเฮ็ดหยังมานี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง หนูก็กินแล้วหนูก็นอน
คือบึกบึนแต่ว่า นึกว่าไปออกกำลังกาย
ออกอยู่ มื้อนี้ก็ไปตีบัลเล่ต์อยู่ค่ะ
บ่
ว่างก็ไปอยู่
คันตลกจะกินหลายๆ มันสิอ้วน
กินผักค่ะ
บ่
ความอ้วน
โอ้ โอ้ อาจารย์นักก็ดีเตรียมความพร้อมแล้วพี่น้อง
มีค่าตัวนะครับ คืนนี้
เตรียมความพร้อมแล้ว สวัสดีอาจารย์บัวอาจารย์ใจ
เผลอๆ คือถ้ายอดดี หัวหน้าก็ส่งค่ารถค่าอีกนะครับ เข้าใจนะทุกคน มาวันเดียว ปกติมีงานวันที่ 9 ต่อ แต่ว่าคุณเจ้าภาพ
โอ้ ดาราช่องใหญ่ตัวนี้ครับนี่ ตายแล้วนี่ ชนเลย ชนเลย ปึ้งเลยนี่ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ อันนี้
ผู้ใดครับ ตลกไหมครับ ตลกไหมครับ
ตลกไหม
หาดูบ่ได้พี่น้อง ดาราช่องใหญ่ครับ แต่เพิ่นสิให้พี่น้อง
นะครับ หกเจ็ดคณะ
ดาราช่องใหญ่แค่ดาราช่องใหญ่เขา
นะครับ หกเจ็ดคณะ ฉะนั้นทุกคน
ครับ โอ้ หลายหลายครับนี่ ถือว่าหลาย ถือว่าหลาย ถือว่าหลายครับ บ่แม่นน้อยครับ มื้อเตรียมพร้อม ความพร้อม สุดยอด สุดยอดครับ เรียนเชิญนะครับเด้อ ทางกลุ่มไลน์ปิดนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งร้านลูกชิ้นลุงตู่จักหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ คึกคืน คึกคืน คักคักคัก
แม่นกมาสิมาเด้ แต่ว่าพ่อหลอดที่บอกกับลูกหลานนะครับ ได้บอกกับแม่มื้อเช้าแล้วแม่ให้แม่ดูแลพ่อหลอดนะครับ ให้ปลอดภัยให้อุ่นใจครับ เดี๋ยววันที่ตลาด
โอ้ มานำเขาอยู่เป็นน้องมี่ โอ้ ขึ้นลงบันไดได้อยู่สิน้อง สงสัยมื้อนี้สงสัยสิได้ลำอยู่เบิ่งแล้วครับ สถานการณ์คือสิได้ลำอยู่
รู้สึกว่าดีเลยครับ
คือ
ให้ทุกคนหมานๆ นะครับ หมานๆ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยนะครับ
ตอนนี้ก็หัวหน้าบอสโจเขากำลังประชุมมันทีมงานนี่หมอลำ นายเอกหมอลำอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
เพราะว่าผู้สาวผู้สูง
โอ้ ทางหมอลำก็มาหลาย ครบเพียบ
พรุ่งนี้นะครับ 6 โมงแลงต้องเข้าหลังเวที ทุกคนต้องพร้อมทุกอย่างนะครับ
โอ้
คือทุกคนต้องมาสแตนบาย บ่าย 4 บ่าย 5 ทุกคนต้องเรียบร้อยหมดนะครับ เพราะว่าข้อแรกคือผมเสร็จเลยก็คือ 1 ทุ่ม เริ่มไลฟ์สดไปเลย 1 ทุ่มสิมีการเชิญศิลปิน อาจจะเชิญมาศิลปินขึ้นมา ถามข่าว ถามข่าวนะครับ แมวล่า จะมีแมวล่าจะมาหยอกล้อ บอกว่าหัวกันก่อน อาจสิได้มือวิวเพชรมานี่คือ
โอเค พี่น้อง
เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ แต่ทุกคน 6 โมง
หลังจากประชุมตัวนี้แล้วก็สิเป็นการซ้อม
เพราะว่าช่วงอื่น
น้องแดนเซอร์ต่อครับพี่น้อง กับบรรยากาศโดยรอบหน้าเวทีครับนี่ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ เอาพ่อหอมปากหอมคอครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะพี่น้องครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปพี่น้อง
จะได้ให้ทุกคนเตรียมความพร้อมกันเลยเนาะ
มาอุดหนุนลูกชิ้นในมื้ออื่นนะพี่น้อง มื้ออื่นมาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ น้องเมย์สิได้ขึ้นลำหรือบ่ลำ มื้ออื่นมาลุ้นกันครับ มื้อนี้ถือว่ามาประชุมอยู่นะครับ มื้อนี้
มาประชุมค่ะมื้อนี้ รอเบิ่งว่า
รอเบิ่ง รอเบิ่ง
ขึ้นได้บ่
สวัสดีครับป้าหน่อย สวัสดีครับ โอเค สำหรับคลิปนี้พี่น้อง
ฟ้อนนำหมู่ไปแล้วดอก มือข้างนี้มันบ่สำ
เอาความงามก็พอแล้ว เอาความงามมาโชว์ก็พอแล้ว บ่ต้องฟ้อน เออ
ยืนฟ้อน
ยืนซื่อกันโอเคแล้ว
ฟ้อนในมือเดียวพี่น้อง
โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป สวัสดีครับ